ก็ขอสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งเสียง ก็จะมีอยู่สองประเภทหลักๆ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งเสียงทำให้เสียงดีขึ้น หรือเพิ่มคุณภาพของเสียง แล้วก็เป็นประเภทที่สร้างมิติเสียง ตัวที่ใช้ในการเพิ่มคุณภาพเสียงก็เช่นพวก อี คิว พวกคอมเพรสเซอร์ ส่วนพวกที่สร้างมิติก็จะเป็น Reverb Delay อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง อี คิว หรือ Equalizer นะครับ ให้เรามาที่หน้า Mixer นะครับ ถ้าใครยังยังเข้าหน้า Mixer ไม่ได้เราก็กดตัว X นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะมาสู่หน้า Mixer นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะฮะ ให้เรามาที่ Audio เอฟ เอ็กซ์ นะครับสำหรับ Insert Plugin ต่างๆนะครับ ตัวแรกที่เราจะ Insert ก็จะเป็น อี คิว นะครับ ให้เรามาที่ อี คิว แล้วก็เลื่อนลงมาเราจะเห็น Vintage อี คิว นะครับ เลื่อนลงมาเราจะเห็นตัว Graphic อี คิว นี่คือหน้าตาของ อี คิว ประเภท Graphic อี คิว หรือเป็น อี คิว ประเภทที่ ฟิกความถี่นั่นเอง ก็จะมีช่วงความถี่นะฮะ ย่านต่ำนะครับ ตัวกลางแล้วก็ตัวย่านสูงนะครับ โดยที่เราไม่สามารถเลือกความถี่นะช่วงอื่นได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นช่วงที่เขาฟิกมาให้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลือกคิวหรือความกว้างในการที่จะบูตความถี่ต่างๆนะฮะ นี่คือลักษณะของตัว Graphic อี คิว ซึ่งเราก็จะเห็นในเวลาเราไปร้องคาราโอเกะนะครับ หรืองานกลางแจ้งอะไรต่างๆเนี้ยนะครับ จะมีลักษณะพวกนี้อยู่ ถัดมานะครับ เราจะมาดูตัวตัวหนึ่งนะฮะ ลักษณะที่เป็นปุ่มๆหมุนๆอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็น อี คิว ประเภท Sweep อี คิว นะฮะ Sweep Frequency ก็คือเราสามารถจะเลือกย่านความถี่ เช่นตัวแรกตัวนี้จะเป็นตัว Low Cut นั่นก็คือความถี่เหมือนนี้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เราไม่เอาเนี่ย เราก็เลือกเป็น Low Cut ไปนะครับ แล้วก็ความถี่ย่านต่ำคือตั้งแต่ สามสิบห้า จนทั้งกระทั่งถึง สองร้อยยี่สิบ เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกนะ เหมือนเราเลือกที่ หกสิบ เนี่ย แล้วเราสามารถที่จะเลือกนะฮะ เลือกเกณฑ์ที่จะบูตนะครับ หรือจะลดได้นะครับ แล้วก็จะเป็นความถี่ย่านกลางก็คือ สามร้อยหกสิบ ถึง เจ็ด เค นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกย่านความถี่แล้วก็ ปรับเกณฑ์นะฮะลดหรือเพิ่มได้เหมือนกัน แล้วก็จะมี ความถี่ย่านสูงนะครับ ความถี่สูงคือประมาณ แปด เค เราสามารถบูตได้ ซึ่ง low frequency ตัว mid นะครับ แล้วก็ตัว high เนี่ยให้เรามาดู ไอตัวฟิลเตอร์มันด้วยนะครับ ว่าตัวนี้มันเป็น shape shape ก็คือมันจะยกนะ ตั้งแต่ความถี่ต่ำที่เราเลือกขึ้นไปทั้งหมด แล้วตัวนี้ก็เป็นรูประฆังก็จะยกในลักษณะของรูประฆัง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น high shape ก็คือยกขึ้นไปในย่านความถี่สูงทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น อี คิว ประเภท Parametric อี คิว ก็คือ ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกย่านความถี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมันจะมี low cut ให้ด้วย เราสามารถที่จะ low cut ช่วงความถี่ได้ แล้ว มันก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็น low shape นะครับ เนี่ยนะฮะเราก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ไปก่อนนะ เนี่ยนะครับมันจะยกลักษณะอย่างนี้นะฮะเหมือนเราเลือก ช่วงตรงนี้นะครับช่วงเจ็ดสิบห้าเนี่ย ความถี่ต่ำๆตรงนี้ก็จะถูกยกไปทั้งหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นตัว รูประฆังนะครับ แล้วเราและเราก็สามารถที่จะเลือก ตัวค่า Q นะฮะ ค่า Q มากก็จะแคบนะในเลือกในการจัดการที่จะบูตช่วงความถี่ได้นะครับ หรือจะเป็นตัว High Shape นะครับ ก็จะยกความถี่สูงที่เราเลือก ทั้งหมดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจัดการกระเดื่องกันนะครับ ตัวกระเดื่องนะฮะตัวนี้จะเป็น จะเป็น kick in นะครับเดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ ก็คือตอนนี้ผล boost หาย่านความถี่ ที่เป็นตัว body นะฮะซึ่งตัว body ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ เครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยตัว body ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับช่วงกลางสองร้อยนะห้าร้อย แปดร้อยช่วงนี้นะครับ ช่วงสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยครับอันนี้คือจะหา body ตัวที่เป็น bass drum นะฮะหรือตัวกระเดื่องที่มันอาจจะ มีความก้องนะฮะมันทำให้กระเดื่องไม่กระชับตรงนี้นะครับ เลื่อนหาแล้วก็เมื่อเราเจอนะครับเราก็ลดมันลงมานะฮะ ก็จะทำให้กระเดื่องเนี่ยนะครับกระชับขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะหาอีกที่หนึ่งนะครับ ครับเมื่อเราลดความถี่ ที่มันมันก้องมันอาจจะทำให้ ตัวคลิกเนี่ย ไม่กระชับเนี่ย เราอยากให้คลิกมันชัดขึ้นเราก็ไปลดความถี่พวกนี้โดยการที่เรา บูตหาก่อนนะครับบูตหาเสร็จแล้วเราก็ จับมันลดลงมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้ อี คิว นะฮะ ที่เป็นตัว Sweep อี คิว อย่างนี้นะครับ มาบูตความถี่ สูงสูงนะครับเพื่อ ให้คลิกเนี่ยมันจิกขึ้นนะครับลองดูครับ ขั้นแรกเราก็ เราก็ boost มันขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาช่วงความถี่ที่ ทำให้คลิกเนี่ยมันชัด แล้วก็มันดูฟังดูดีนะครับ แล้วก็เราก็ไปลด gain ลงมาให้มัน balance กันนะครับ และนี่คือการใช้ Equalizer ในการจัดการเสียง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ